คอนเซปต์ของแบรนด์ JUN นะคะก็คือ Ordinary Goods for Casual Life ค่ะ Ordinary ก็คือความเรียบง่าย เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วก็ Casual ก็คือความสบายๆค่ะ product ของเราก็ค่อนข้างจะเป็น product ที่แบบสบายๆ แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับความ เรียบง่ายธรรมดาที่ JUN พูดถึงไปเราก็ยังมีกิมมิคบางอย่างที่ใส่เข้าไปในเสื้อแต่ละตัว แม้ว่ามันจะธรรมดาแต่ก็ยังดูแตกต่าง product ทุกชิ้นของเราอะค่ะ JUN ก็สามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นงาน handmade ค่ะ เพราะว่าเราผลิตชิ้นต่อชิ้นโดยช่างท้องถิ่นที่มีฝีมือ เหตุผลที่ JUN เลือกใช้ช่างในท้องถิ่นก็เพราะว่า JUN คิดว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยค่ะมีความละเอียดแล้วก็ค่อนข้างใจเย็นในการผลิต มันทำให้ช่างอะค่อยๆใส่ detail ลงไป แล้วก็เกิดเป็นเสน่ห์ของงานขึ้นมา มันมีคุณค่าแบบงาน craft เกิดขึ้นในผลงานของเราอะค่ะ